ครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมโก้นะครับก็อยู่ที่เงินติดล้อมา เกือบสิบหกปีแล้วนะครับก็ได้มีโอกาสมาสร้างแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Areegator นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า Areegator เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ผมอยากเรียกแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาสนะครับ สืบเนื่องมาจาก สิ่งที่ทางคุณหนุ่มพี่เปิ้ลเล่าเกี่ยวกับว่าเอ๊ะเงินติดล้อเราเกิดมาหรือว่าประกันติดโล่นะครับเราเกิดมาเพื่อที่ส่งมอบโอกาสนะครับ แพลตฟอร์ม Areegator ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราอยากส่งมอบโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาตามกันมาดูนะครับว่าโอกาสใดบ้างที่เราจะส่งมอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ Areegator คือใครนะครับ แล้วมันคือ อารีคือตรงๆง่ายๆเลยก็คือความอบอ้อมอารีการมีน้ำใจนะครับกับ Gator มาจาก Aggregator นะครับเป็นตัวแพลตฟอร์มที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้ามาอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ เราอยากใช้คำว่าอารีนี่แหละเป็นตัวที่จะ กำหนดสิ่งที่เราอยากจะทำว่าอะไรบ้างที่อารีจะมอบให้กับผู้ใช้งานนะครับ Areegator คือแพลตฟอร์มการขายประกัน ออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นตัวแพลตฟอร์มที่ให้นายหน้าอิสระนะครับที่เปิ้ลเล่าให้ฟังว่าเรามีกลุ่มที่เป็น sub โบรกเกอร์นะครับที่ขายประกันอยู่ทั่วประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีนายหน้าอิสระอยู่ประมาณ หกหมื่น คนนะครับที่ขายประกัน สร้างรายได้เพื่อให้กับครอบครัวของเขานะครับแล้วก็แพลตฟอร์มนี้เราตั้งใจที่จะทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อให้นายหน้าเหล่านั้นได้ใช้งาน เราส่งมอบโอกาสให้กับนายหน้าอิสระ หกหมื่น กว่าคนที่อยู่ในตลาดนะครับด้วย การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ partner ที่ครอบคลุมหลากหลายแล้วก็การใช้งานที่ง่ายนะครับแต่นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือเราอยากมอบโอกาสให้กับคนไทย ให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ประกัน ที่เหมาะสมแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างที่พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังว่าตลาดประกันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองที่มีประกันรถยนต์นะครับแปลว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่มีประกันรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึง การเข้าถึง ร้านที่จะไปซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ง่ายหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งนายหน้าอิสระก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยทำให้การกระจายผลิตภัณฑ์หรือการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเนี่ยสามารถเป็นไปได้ด้วยง่ายนะครับก็อันนี้คือจุดมุ่งหมายว่าโอกาสที่เราอยากจะมอบในการสร้าง Areegator ขึ้นมาเนี่ยเรามอบไปจนถึงตั้งแต่ นายหน้าอิสระไปจนถึงคนหรือว่าคนไทยที่ใช้ประกันนะครับ นั่นเป็น จุดที่เราเริ่มต้นที่จะสร้าง Areegator ขึ้นมานะครับบนคอนเซ็ปต์สามอย่างก็คือเรื่องของความจริงใจเข้าใจและเติบโตไปพร้อมกันนะครับหมายถึงว่าเราตั้งใจที่จะทำธุรกิจนี้จริงๆโดย อย่างที่ผมเล่าไปว่าเรามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่อยากจะให้ นายหน้าได้มีแพลตฟอร์มที่ใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ คนไทยเข้าถึงประกันได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการออกแบบการทำสิ่งต่างๆที่ อารีเกเตอร์ สร้างขึ้นมาเนี่ยมัน base บนความจริงใจที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น รวมถึงทำให้มาตรฐานการขายประกันในอุตสาหกรรมมันดีขึ้นด้วยนะครับ เราเข้าใจ อุปสรรคในการทำงานของนายหน้านะครับ เข้าใจว่าเขาเจออะไร แล้วเราทำอะไรบ้างเพื่อจะทำให้อุปสรรคเหล่านั้นมันหายไปนะครับ และเติบโตไปพร้อมกัน เราพูดกำลังพูดถึงเรื่องของความแฟร์นะครับ นายหน้าเหล่านี้เดิมเนี่ยเขาอาจจะ ประกอบธุรกิจกับ โบรกเกอร์อื่นบริษัทประกันอื่นที่อาจจะได้รับค่าตอบแทนที่ไม่ไม่เป็นธรรมหรือว่าอาจจะได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตไปด้วยกันของเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่า อารีเกเตอร์ เติบโตและมีกำไรอยู่คนเดียวนะครับ แปลว่าทั้ง นายหน้าและเราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกันด้วยความ เกื้อเกื้อกูลกันนะครับ แล้วก็ ด้วยความแฟร์ในการให้ผลตอบแทน ตั้งแต่เรื่องเราเราไป คลุกคลีกับเขาเลยตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ ว่านายหน้าเขาทำงานยังไงนะครับเขามีอุปสรรคอะไรแล้วเขาต้องการอะไร จริงๆอุปสรรคเนี่ยหลักๆเลยคือเรื่องของเงินทุนนะครับ พี่ๆรู้ไหมครับว่ากว่าเขาจะขายประกันได้หนึ่งเจ้าเนี่ยเขาต้องไปมีเงินทุนอย่างน้อยประมาณ ห้าหมื่น ถึงแสนบาท เพื่อไปวางค้ำประกันเพื่อเปิดบัญชีกับบริษัทประกันนะครับ และการที่เขาจะมีบริษัทประกันสิบห้าเจ้าเพื่อให้ลูกค้าเลือกเนี่ย ถ้าลองลองคูณเล่นๆก็ใช้เงินหลายแสนบาทนะครับ ในการที่จะต้องลงทุนนะครับ รวมถึงความยุ่งยากก็คือเพื่อพี่นายหน้าเหล่านี้ไม่ได้มีระบบไว้ใช้งานนะครับ แปลว่า งานเอกสารต่างๆเนี่ยยังเป็นงานที่เขาต้องทำด้วยเอกสารนะครับ เสียเวลานะครับ บางทีเอกสารหาย ผมไปเจอพี่ๆพี่นายหน้าบางคนเนี่ยเก็บเอกสารไว้ในแฟ้มแล้วน้ำท่วมนะครับ ลูกค้าหายหมดเลยนะครับ เขาก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็มีความลำบากในการทำงานนะครับ ใช้เวลานานในการคุยกับลูกค้านะครับ และสุดท้ายก็คือเสียโอกาสจากการที่ไม่มีเงินทุนที่จะ ให้ให้ลูกค้าได้ผ่อนประกันนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของหนี้ครัวเรือนหรือว่าค่าใช้จ่ายทุกคนเริ่มมีความระมัดระวังในการใช้เงินนะครับ ลูกค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า โบรกเกอร์หรือนายหน้าคนไหนให้ความยืดหยุ่นในการชำระได้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าคนนั้นอาจจะเลือกนายหน้าซื้อประกันกับนายหน้าเหล่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของนายหน้าอิสระที่เขาไม่มีเงินทุนเช่นเดียวกันนะครับ Areegator เราก็เลยมองเห็นว่ามันมีโอกาสในการที่จะสร้าง solution หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ที่มาช่วยตอบโจทย์ pain point เหล่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็ สามารถนำแพลตฟอร์มที่เรามี partner กับบริษัทประกันของเงินติดล้ออยู่แล้วเนี่ยเรานำมาเสนอให้กับ บนแพลตฟอร์ม Areegator ซึ่งนายหน้าที่สมัครเนี่ยก็สามารถ เข้าถึง partner ของเรา สิบห้า เจ้า โดยที่ไม่ต้องมีเงินลงทุนเลยสักบาทนะครับ ยังสามารถเข้าถึง option ในการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ โดยที่เขาก็ไม่ต้องลงทุนเลยเหมือนกันครับ เรามีแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เขาเก็บฐานข้อมูลลูกค้าได้ ติดตามต่ออายุได้ สามารถ compare เบี้ย เปรียบเทียบใบเสนอราคาได้ภายในไม่ถึงนาทีนะครับ อันนี้คือทำให้เขาสามารถดูแลลูกค้าของเขาได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงเรายังมีทีม service นะครับ ทั้งฝั่งขายและก็ฝั่งบริการ นายหน้าบางคนเนี่ยเริ่มทำธุรกิจแค่ไม่ไม่กี่ปีนะครับ หรือว่าบางคนเริ่มทำเป็นอาชีพเสริม ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรับประกันนะครับ เราก็ให้ข้อมูล เรามีฝึกอบรมนะครับ orientation มี open house มี training มากมายนะครับ เพื่อทำให้เขามีความรู้มากขึ้นนะครับ และแน่นอนว่า พอเราจะเริ่มเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนใช่ไหมครับ หลาย ๆ แพลตฟอร์มหรือว่าหลาย ๆ FinTech หรือ InsurTech ที่เกิดขึ้นมา ก็จะมีต้นทุนในการพัฒนาระบบนะครับโชคดีของเราที่เรามีแพลตฟอร์มที่เงินติดล้อสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แพลตฟอร์ม แล้วก็ partnership ที่เรามีอยู่เนี่ยแหละในการสร้าง Areegator ขึ้นมานะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถลดต้นทุนในการลงลดต้นทุนในการสร้างแพลตฟอร์ม Areegator นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ในการเข้าออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับให้กับลูกค้าทำให้ Areegator เนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึงปีนะครับ ตั้งแต่วันที่เราคิดว่าจะสร้างนะครับ จนสามารถ launch ออกมาเป็นแพลตฟอร์ม เพื่อให้บริการให้กับนายหน้าได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่ม ให้บริการจริงจังเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก่อนหน้านี้ ด้วยความที่เราเพิ่งเกิดนะแล้วตอนนั้นเราเป็นสตาร์ทอัพเราก็อยากจะรู้ว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมีคนใช้งานจริงๆใช่ไหมนะครับ หรือว่า สามารถที่จะขยายต่อไปเป็นธุรกิจได้จริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราถึง นำตัว prototype หรือว่าตัวแท็บเล็ตที่ที่พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังว่าเรามีแท็บเล็ตที่สาขาใช้เนี่ยลองไป test จริงๆนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคนอยากใช้งานจริงๆไหมนะครับเราลองไป เนี่ยไป present ในงานฮ่องกง RISE นะครับซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับรวบรวมเกี่ยวกับเทคเทคโนโลยีต่างๆทั่วเอเชียนะครับแล้วก็เอาไปคุยกับ investor หรือไปคุยกับเอ่อ insurance expert ในงานนั้นว่าคุณคิดยังไงกับแพลตฟอร์มเหล่านี้แล้วเราก็ได้คำแนะนำดีๆกลับมาพัฒนาแพลตฟอร์มเรามากมายจนวันที่เราเปิดแพลตฟอร์ม Areegator ขึ้นมานะครับ ฟีเจอร์ต่างๆที่พี่ๆเห็นเนี่ยก็คือเป็น หลักๆเลยเป็นฟีเจอร์ที่ เราใช้กันอยู่นะครับแต่ว่าเรามีสร้างฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมา on top นิดหน่อยนะครับ เช่นเรื่องของการ ผลงานขายนะครับซึ่งตัวแทนเนี่ยเขาจะเป็นเซลล์มืออาชีพนะฮะเขาก็จะรู้ว่าอยากรู้ว่าเขาขายได้เท่าไหร่เขาได้ค่าคอมเท่าไหร่นะครับการติดตามกรมธรรม์ว่าส่งไปถึงให้ลูกค้าหรือยังนะครับซึ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาต่อยอดจากแพลตฟอร์มประกันที่เรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปกับพี่ๆนายหน้านี่แหละว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มนะครับเราทำงานใกล้ชิดแล้วก็ลงไปที่พื้นที่นะครับว่าพี่ๆต้องการอะไรมีอะไรบ้างที่ทำให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นเราเก็บมาพัฒนานะครับด้วยใช้ เทคโนโลยีที่พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังนะครับรวมถึงสไตล์การพัฒนาที่เราเป็นแบบ Agile หรือเป็นแบบ Scrum นะครับทำให้การออกฟีเจอร์ใหม่ๆของเราทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์ที่แม่นขึ้นนะครับ คือทำแล้วมีคนใช้นะครับ ทีนี้เรา Areegator เนี่ยเราเปิดมา สี่ ปีแล้วนะครับ ก็มีพี่ๆตัวแทนอยู่บนแพลตฟอร์มเราเกือบหมื่นนะครับ ต่อไปนี้ผมอยากจะให้พี่ๆทุกคนลองไปฟังผลตอบรับ หรือว่าสิ่งที่เขาประทับใจจากการใช้แพลตฟอร์ม Areegator ครับ เดี๋ยวชม วี ที อาร์ ครับ
ชื่อสาธนีวงทาสีนะคะ เป็นสมาชิก Areegator มาแล้ว สาม ปีค่ะ พี่ขายประกันมา สิบ กว่าปีแล้ว เงินรายได้ก็จะเดือนชนเดือน แล้วก็บางเดือนค่าเทอมลูกก็ต้องผ่อนผันกับทางโรงเรียน หลังจากมารู้จักกับทาง Areegator ทำให้สามารถส่งลูกสองคนเรียนจบบ้านที่ผ่อนอยู่ก็ตอนนี้ปลอดภาระแล้ว Areegator ได้มอบโอกาสและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทางพี่มากๆค่ะ เมื่อก่อนยอดขายจะน้อยกว่านี้ เนื่องจากว่าถ้าลูกค้าขอผ่อน เราต้องสำรองเงินเรา แต่พอมี Areegator เข้ามาช่วย support ในเรื่องการผ่อน สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบ งวด การติดตามค่าเบี้ยจากลูกค้า ก็คือ Areegator ก็จะเป็นคนติดตามเอง ทำงานสบายขึ้น สามารถทราบเบี้ยได้ทุกบริษัทถึง สิบห้า บริษัท เพื่อนำเสนอให้ลูกค้าเปรียบเทียบได้ค่ะ สามารถส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนอื่น ก็อยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนที่ Areegator ให้พี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ผมชื่อนายคุณากรศรีสะอาด ชื่อเล่นว่านุร่วมงานกับ Areegator มาแล้วนะครับ สอง ปีทำการตลาดทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ครับผม ก่อนหน้านี้ผมเป็นพนักงานบริษัทเอกชน รู้สึกว่างานบริษัทไม่ค่อยตอบโจทย์ พอผมได้มาพบเจอแพลตฟอร์ม Areegator ผมก็ค้นพบว่ามันตอบโจทย์ผมมาก เพราะว่ามันเป็นการทำงานง่าย เสนอขายบริษัทประกันที่สะดวกรวดเร็วไม่ยุ่งยากครับ ระบบการผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน การเสนอเบี้ยเทียบราคามีถึง สิบห้า บริษัทชั้นนำทำไม่ถึง สิบห้า นาทีเราก็สามารถปิดการขายลูกค้าได้ สามารถเสนอเบี้ยให้ลูกค้าได้ทุกที่ทุกเวลาครับ การบริการหลังการขายของ Areegator นะครับ หาอู่ติดตามงานเคลมต่างๆ สถานะตัวนี้ตอบโจทย์อย่างมากครับ ตอนแรกเราเครียดนะ เพราะว่าจากพนักงานโรงงานที่ได้เงินเดือนตายตัวอยู่แล้ว แต่ตัดสินใจออกมาเริ่มต้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะขายได้หรือเปล่า มองโอกาสทุกคนใช้รถ ทุกคนมีรถ ทุกคนต้องทำประกันรถ มองเห็นรายได้จากการที่ขายประกันรถผ่านแพลตฟอร์ม Areegator ผู้ที่สนใจนะครับ ลองเปลี่ยนมุมมอง ลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Areegator นะครับ แล้วชีวิตของพี่ๆจะดีขึ้นแน่นอน
ผมสุภชัยศรีสุพลครับ เป็นสมาชิกของ Areegator มาแล้วทั้งหมด สอง ปีทำคู่กับงานประจำครับผม รู้จัก Areegator ผ่านแม่ทีมสามารถต่อยอดสร้างรายได้ให้เราก็เลยสนใจ เป็นระบบที่ใช้งานได้ทุกที่ทุกแห่งปิดงานขายได้ตลอดเวลา Areegator นะครับ ก็เป็นระบบแบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนเลย ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนด้วย ลูกค้าค่อนข้าง happy มาก เราจะต้องนำเสนอ สิบห้า บริษัทที่น่าเชื่อถือสร้างใบเสนอราคาในระบบทันที หลังจากที่เจ้าหน้าที่อนุมัติแล้วผมก็จะออก คิว อาร์ code ให้ลูกค้าจ่ายงวดแรกได้ทันที คุ้มครองทันที ผลตอบแทนสูง จะมีความรู้ต่างๆ สามารถเอามาทำการตลาดออนไลน์ได้เลย เราขายประกันผ่านทางออนไลน์ก็อยากได้ลูกค้าออฟไลน์ อารีเกเตอร์ ก็มาทำ shop house ให้เป็นสิทธิประโยชน์ ส่งต่อโอกาสให้กับลูกทีม จะสอนการใช้ระบบของ อารีเกเตอร์ ให้ปิดการขายได้เขาก็มีรายได้ของเขา และทีมของเราเองนะครับก็จะเติบโตไปอย่างยั่งยืน
ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่เราได้ไปคุยเนี่ยก็คือเขาขายประกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเครื่องมือที่จะไปช่วยทำให้เขาปิดการขายได้ง่ายขึ้น หรือว่าทำงานได้สะดวกมากขึ้น หรือว่าทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นทั้งสามท่านเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนที่เราคิดว่าเออเป็นตัวแทนที่ สามารถถ่ายทอดหรือว่า สิ่งที่ Areegator นำเสนอนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์นะครับ หลายๆท่านเนี่ยอย่างที่บอกว่าทำอาชีพเสริมจนมีรายได้บางคนมีรายได้หลักแสนต่อเดือนก็มีนะครับ แล้วก็เขาพยายามขยายงาน ให้ คนอื่นนะครับ สามารถเข้ามาร่วมนะครับ ช่วยกันเทรนช่วยกันอบรมทำให้นายหน้าหรือว่าลูกทีมของเขาเนี่ยสามารถเติบโตแล้วก็มีรายได้เป็นหลักเป็นเป็นรายได้หลักของครอบครัวได้เช่นเดียวกัน สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผมอยากพาพี่ๆมาดูตัวเลขกันนะครับว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ยอดหรือว่ายอดธุรกิจของ Areegator เป็นยังไงบ้างนะครับ ผู้ใช้งานนะครับเราเติบโตเจ็ดเท่านะครับเมื่อเทียบกับปีแรกที่เราเปิดนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นเป็น เค พี ไอ เค พี ไอ หลักของเรานะครับ เค พี ไอ ของหลักเราไม่ใช่ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับ เค พี ไอ หลักของเราคือตัวแทนหรือว่า user ของเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จากปีที่แรกๆที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยค่าเฉลี่ยของรายได้ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่กี่หมื่นนะครับจนปัจจุบันปีล่าสุดเนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่คนละ หนึ่งแสน บาทนะครับก็เป็นตัวเลขที่เราอยากให้เขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการขายประกันเท่านั้นนะครับ อย่างที่คุณหนุ่มบอกว่ามันเป็น ecosystem นะครับตอนนี้เราเริ่มทำให้พี่ๆบางคนเนี่ยสามารถ refer แนะนำสินเชื่อประกันสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับมาให้กับเงินติดล้อนะครับซึ่งก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งให้กับ พี่ๆนายหน้านะครับและนอกจากนั้นก็คือยังจะมีอีก Product ที่เกี่ยวข้องที่จะเริ่มเอาไปให้พี่ๆเขาขายครับเช่นประกัน อุบัติเหตุนะครับก็จะเป็นการเพิ่มรายเพิ่มรายได้กับให้กับสมาชิกนะครับ อย่างที่บอกไปว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้ส่งมอบให้กับเฉพาะนายหน้าเท่านั้นเราส่งมอบให้กับคนเพื่อให้เข้าถึงประกันได้มากขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนลูกค้าที่ซื้อประกันผ่านสมาชิก Areegator มีเพิ่มขึ้นเกือบสามสิบเท่านะครับ แล้วก็ เบี้ยประกันนะครับ เพิ่มขึ้นจากหลัก สิบ ล้านในปีแรกๆนะครับ จนปี นี้นะครับ เราตั้งใจที่จะปิดเกิน สองพัน ล้านนะครับ ก็เป็น milestone หรือว่าหมุดหมายที่เราตั้งใจที่จะทำให้มันเติบโตขึ้นนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่กับโอกาสนะครับ ที่เราอยากส่งมอบให้กับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมทั้งนายหน้าแล้วก็ คนไทยให้เข้าถึงประกันนะครับ